คนอื่นที่อยู่ร่วมกันใช่ไหมฉะนั้นการยอมฟังและการยอมอยู่ในโอวาทตอนนี้ท่าทีและความประพฤติที่แสดงออกมา เนี่ยหมายความว่าคริสเตียนเนี่ยเขาบอกตอนนี้นะครับ คริสเตียนต้องมีท่าทียอมจำนนต่อพระเจ้าอย่างเต็มที่ในต่อพระคำของพระเจ้าและต่อคนของพระเจ้าใช่ไหมฉะนั้นแสดงออกมาโดยการ เชื่อฟังใช่ไหมแสดงออกโดยการยอมถ่อมตัวลงใช่ไหมฉะนั้นผมเชื่อว่านี่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตของเราเมื่อเราอยู่ร่วมกันเนี่ยความถ่อมใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะพี่น้องครับแต่บางครั้งอาจจะเป็นสิ่งที่บางครั้งเราอยู่ร่วมกับคำพูดหรือการกระทำหรือว่าพฤติกรรมบางอย่างเรารู้สึกไม่พอใจก็ได้นะแต่ว่าบางครั้งเราต้องอดทนถ่อมใจใช่ไหม อันนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เกิดขึ้นในท่ามกลางชีวิตของเราทั้งหลายพระคำของพระเจ้าในพระธรรม สุภาษิตนะฮะสุภาษิตบทที่สิบห้าข้อที่สามสิบสามบอกว่าอย่างนี้ครับ ความยำเกรงพระเจ้า เป็นความความยำเกรงพระเจ้าเป็นการสอนให้เกิดปัญญา และความถ่อมใจเดินอยู่ข้างหน้าเกียรตินะฮะ ความถ่อมใจนะฮะเดินอยู่ข้างหน้าเกียรตินะฉะนั้นพี่น้องครับบางครั้งเมื่อเราถ่อมตัวลงใช่ไหมวันหนึ่งเราก็จะเหมือนกับพระบีบอกว่าพระเยซูบอกใช่ไหมคนที่ถ่อมตัวลงเนี่ยพระเจ้าจะยกตัวขึ้นใช่ไหมเมื่อถึงเวลาอันสมควรใช่ไหม ฉะนั้นบอกคนที่ยกตัวขึ้นเนี่ยพระเจ้าจะเหยียดลงใช่ไหมฉะนั้นพี่น้องการถ่อมตัวเนี่ยก็เป็นขั้นต้นในการที่เราจะได้รับการ ยกย่องอย่างเหมือนอย่างพระเยซูเจ้าไหมพระเยซูเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงสูงสุดที่อยู่บนสวรรค์แต่ในพระธรรมของพระเจ้าในฟิลิปปีบทที่สองเราจะอ่านถ้าถ้าพี่น้องอ่านนะเราจะเห็นว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแต่พระองค์ทรงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ใช่ไหมยอมถ่อมตัวลงและก็ยอมตายและก็ถูกฝังใช่ไหมตายและสุดท้ายก็ทุกลิ้นใช่ไหมทุกหัวเข่าทุกลิ้นยกย่องสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเยซูคริสต์เจ้าเพราะพระองค์ทรงถ่อมจนถึงที่สุดใช่ไหมฉะนั้นการถ่อมตัวลงเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากนะพี่ครับแต่ว่าพระเจ้าต้องการให้เกิดขึ้นเมื่อเราอยู่ร่วมกันนะผมเชื่อว่านะถ้าที่ไหนนะฮะอยู่ร่วมกันไม่มีหัวใจที่ถ่อมเข้าหากันและกันนะพี่น้องครับที่นั่นนะก็จะมีแต่ความสงบสุขใช่ไหมฉะนั้นพระเจ้าต้องการให้ ชุมชนของพระเจ้าที่เมื่ออยู่ร่วมกันใช่ไหมให้เรามีการที่จะเชื่อฟังและยอมอยู่ใต้โอวาทและยอมเชื่อฟังซึ่งกันและกันอันนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เกิดขึ้นท่ามกลางคริสตจักรของพระเจ้าสันติสุขในพระคริสต์เนี่ยเราจะมีหัวใจที่จะถ่อมเข้าหาซึ่งกันและกันนะผมนะก็ขอบคุณพระเจ้านะฉะนั้นสิ่งแรกนะพี่น้องครับในการอยู่ร่วมกันก็คือเราต้องแบ่งปันสิ่งที่ดีให้แก่กันและกันนะอย่างที่สองก็คือเราต้องมีหัวใจที่ถ่อมเข้าหาซึ่งกันและกันนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เกิดขึ้นท่ามกลาง ชุมชนของพระองค์นะครับอย่างสุดท้ายแล้วนะพี่น้องครับนะ การอยู่ร่วมกันครับในข้อที่ สิบแปดนะครับบอกว่า พระบิดาตอนนี้บอกว่า ผู้เขียนจดหมายตอนนี้บอกว่า จงอธิษฐานเพื่อเราด้วยเนี่ยแสดงว่าคริสตจักรในว่าชุมชนของพระเจ้าที่อยู่ร่วมกันเนี่ยเราต้องมีความห่วงใยซึ่งกันและกันใช่ไหมคิดถึงซึ่งกันและกันห่วงใยซึ่งกันและกัน อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะพี่น้องครับที่ผมบอกเนี่ยบางครั้งเราเราทำงานหลายๆอย่างจนลืมคนรอบข้างจนลืมคนอื่นฉะนั้นเมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้าด้วยกันสิ่งสำคัญ อีกประการหนึ่งก็คือให้เรามีหัวใจที่จะห่วงใยซึ่งกันและกันเนี่ย อธิษฐานคนนี้นะขออธิษฐานเพื่อเราด้วยแสดงว่า ต้องการกำลังใช่ไหมการขอการอธิษฐานเนี่ยคือระลึกถึงใช่ไหมให้เราระลึกถึงอธิษฐานเพื่อซึ่งกันและกันนะฮะ ฉะนั้นผมก็ยอมรับนะว่าหลายครั้งผมว่าอธิษฐานเผื่อพี่น้องนะแต่หลายครั้งผมก็ยังขาดอยู่แต่สิ่งเหล่านี้พี่น้องในเช้าวันนี้ถ้าจะถามพี่น้องว่าเราอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันมากน้อยแค่ไหนพี่น้องอธิษฐานเผื่อคริสตจักรสันติสุขมากน้อยแค่ไหน ในการนอนในการลุกขึ้น เราอธิษฐานเผื่อคนข้างๆญาติพี่น้องของเราเราอธิษฐานเผื่อเพื่อนของเรามากน้อยแค่ไหนฉะนั้นพี่น้องครับอันนี้เป็นการอธิษฐานเผื่อคนหนึ่งแสดงออกถึงความห่วงใยใช่ไหม ความห่วงใยซึ่งกันและกันฉะนั้นในพระคำของพระเจ้าในยากอบบทที่ห้าข้อที่สิบหกบอกว่าเหตุฉะนั้นท่านทั้งหลาย จงสารภาพบาปต่อกันและกันจงอธิษฐานเพื่อกันและกันเพื่อนท่านทั้งหลายจะพ้นโรคภัยคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังทำให้เกิดผล ฉะนั้นพี่น้องอันนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เกิดขึ้นท่ามกลางชุมชนของพระองค์ก็คือการห่วงใยซึ่งกันและกันโดยการอธิษฐานเผื่อคนอื่น ฉะนั้นพี่น้องให้เรามีการใช่ไหม เรามีการที่จะอันนี้ก็อาจจะเป็นการบ้านอันหนึ่งนะเราอาจจะจดชื่อหรือว่าจดหัวข้ออธิษฐานเนี่ย ข้างฝาหรือว่าข้างที่นอนของเราใช่ไหมต่อคนที่เราอยากอธิษฐานเพื่อเขาใช่ไหมต่อคนที่เราประกาศกับเขาที่อยากจะให้เขามารู้จักกับพระเจ้าใช่ไหมต่อคนที่เราญาติพี่น้องที่เรายังไม่รู้จักเขายังไม่รู้จักพระเจ้าใช่ไหมอาจจะเป็นเวลากี่ปีกี่ปีแล้วแต่พี่น้องให้เราอธิษฐานเผื่ออันนี้เป็นสิ่งที่แสดงออกถึงความที่เรามีความรักต่อเขาเรามีความห่วงใยต่อเขาใช่ไหมครับ ฉะนั้นก็ อันนี้เป็นการที่ทานผมคิดถึงนะว่า เวลาคริสเตียนเรามาพบกันใช่ไหมหรือว่าก่อนที่เราจะลาจากกันเนี่ยเราก็จะ มีจะมีพี่น้องหลายๆคนอย่างเจอผมเนี่ยเขาจะบอกว่าอาจารย์ช่วยอธิษฐานเผื่อด้วยนะครับเนี่ยพี่น้องอาจจะเคยเจอได้ว่าเราคุยคุยเราบอกเดี๋ยวอธิษฐานเผื่อด้วยนะบางครั้งเราก็รับปากใช่ไหมเออเราก็รับปากรับปากเสร็จแล้วก็ลืมไปแต่แท้ที่จริงเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นนะพี่น้องเมื่อเรารับปากใช่ไหมที่เราจะอธิษฐานเผื่อให้เรามีการที่จะอธิษฐานเผื่อใช้เวลาอธิษฐานเผื่อคนอื่นใช่ไหมอธิษฐานเผื่อภารกิจของพระเจ้าอธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายใช่ไหม อย่างทุกวันที่เราอธิษฐานเนี่ยเป็นสิ่งที่แสดงออกถึงความรักความห่วงใยซึ่งกันและกันฉะนั้นชุมชนของพระเจ้านะพี่น้องครับเนี่ยถ้าอยู่ร่วมกันแบบนี้ความมีการแบ่งปันซึ่งกันและกันใช่ไหมแสดงความมีน้ำใจต่อกันใช่ไหมถ้าอยู่ด้วยกันด้วยหัวใจที่ถ่อมเข้าหากันใช่ไหมให้เกียรติแก่กันและกันใช่ไหม พูดคุยกันด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสใช่ไหมไม่มีการนินทาว่าร้ายต่อกันและกันนะพี่น้องครับถ้าสังคมแบบนั้นนะพี่น้องถ้าพี่น้องอยู่พี่น้องจะรู้สึกไงผมคิดว่าจะมีความสุขมากๆเลยนะ แต่ถ้าที่ไหนมีการ กล่าวหาว่าไร้ซึ่งกันและกันซุบซิบนินทาใช่ไหม ที่นั่นเนี่ยเราจะมีรู้สึกจะเริ่มปวดหัวเลยใช่ไหมแต่ฉะนั้นขอบคุณพระเจ้านะผมเชื่อว่าถ้าที่ไหนมีแบบนั้นถ้าสันติสุขในพระคริสต์นะถ้ามีคนเข้ามาแล้วได้พบว่าพี่น้องมีน้ำใจที่แบ่งปันสิ่งที่ดีให้แก่กันและกันพูดดีๆต่อกันหรือว่ามีหัวใจที่อ่อนน้อมถ่อมตนต่อกันและกันใช่และยิ่งไปกว่านั้นใช่ไหมมีความห่วงใยซึ่งกันและกันเนี่ยพี่น้องใครๆก็อยากจะเข้ามาใครๆก็อยากสัมผัสใช่ไหมฉะนั้นในเช้าวันนี้ผมเชื่อว่านี่เป็นพระประสงค์และน้ำพระทัยของพระเจ้าที่ต้องการให้เกิดขึ้นใน ชีวิตของเราในคริสตจักรของพระเจ้าหรือในอาณาจักรของพระเจ้าคือเมื่อเราอยู่ร่วมกันขอให้เรามีหัวใจที่จะแบ่งปันสิ่งที่ดีให้แก่และกันเมื่อเราอยู่ร่วมกันให้เรามีหัวใจที่ถ่อมเข้าหาซึ่งกันและกันและสุดท้าย เมื่อเราอยู่ร่วมกันขอให้เรามีหัวใจที่ห่วงใยซึ่งกันและกันอธิษฐานเผื่อกันและกันด้วยกันอาเมน โอเคขอบคุณพระเจ้าเราอธิษฐานด้วยกันครับพี่นะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าเราสรรเสริญพระองค์เราโมทนาคุณยิ่งใหญ่ของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่เราเข้ามานมัสการพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าเมื่อเราอ่านพระคำของพระเจ้าเรารู้ว่าพระเจ้าต้องการให้เราเป็นคนเหมือนอย่างพระองค์พระบิดาเจ้าข้าไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ในเช้าวันนี้เราขอกำลังที่มาจากพระเจ้าสิ่งที่เราขาดอยู่สิ่งที่เราบางครั้งเราอาจจะหลงลืมพี่น้องเราขาดความห่วงใยเราขาดการอธิษฐานเพื่อคนอื่นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้เราพี่น้องทุกคนที่อยู่ที่นี้ที่เราจะตั้งใจที่เราจะตั้งเป้าหมายที่เราจะมีส่วนกับคนอื่นมากยิ่งขึ้นเราจะอธิษฐานเพื่อคนอื่นมากขึ้นพระบิดาเจ้าข้าขอสอนและแนะนำเราเหมือนอย่างองค์พระคริสต์เจ้าที่พระองค์ทรงรักเราพระองค์ทรงอธิษฐานเพื่อเราเสมอและพระองค์ทรงยอมชีวิต แม้กระทั่งชีวิตของพระองค์ให้แก่เราทั้งหลายเราขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์พระบิดาเจ้าในเช้าวันนี้ขออวยพรพี่น้องทุกคนที่นี่ที่จะมีชีวิตเหมือนอย่างองค์พระเจ้ามากขึ้นทุกวันและทุกวันเราขอการทรงนำและการอวยพรที่มาจากพระเจ้าอธิษฐานสรรเสริญและขอบคุณพระองค์ทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระเจ้าอวยพรครับผม
เป็นช่วงเวลา นมัสการพระเจ้าด้วยการถวายทรัพย์นะคะ ขอเชิญน้องการค่ะ แล้วก็ พี่น้องที่ดูผ่าน LIVE นะคะ จะมี สามารถโอนเข้าบัญชีคริสตจักรได้นะคะ ที่โชว์อยู่ด้านล่างนะคะ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับการเลี้ยงดูของพระองค์พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ประเสริฐพระเจ้าและเลี้ยงดูชีวิตของเราเสมอมาพระเจ้า เราขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้พระเจ้าเราได้คืนทรัพย์ส่วนหนึ่งพระเจ้าคืนสู่ท้องพระคลังของพระองค์พระเจ้าค่ะ ขอให้ทรัพย์ส่วนนี้พระเจ้าที่ช่วยเหลือผู้คนมากมายนำไปใช้ในภารกิจของพระองค์พระเจ้าค่ะที่จะเกิดดอกออกผลพระเจ้าค่ะและนำมาซึ่งผู้คนผู้เชื่อใหม่พระเจ้าค่ะพระเจ้าและในภารกิจของพระองค์พระเจ้าค่ะที่เราจะเติบโตและเสริมสร้างซึ่งกันและกันพระเจ้าค่ะ พระเจ้าขอฝากมอบเวลาต่อไปไว้กับพระองค์กราบทูลทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ต่อไปเป็นการประกาศข่าวคริสตจักรค่ะ จะเป็น เรื่องค่ายใช่ไหมคะเชิญปัญญาค่ะ ปัญญากับน้องการ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่าเดี๋ยว
ทุกคนพร้อมที่จะไปค่ายหรือยังคะ
โอเคพร้อมยังเอ่ยนะครับผมค่ายของเราใกล้เข้ามาแล้วนะครับ อาจจำเดี๋ยวเรามาทวนอีกรอบหนึ่งเนาะ จัดวันที่เท่าไหร่กันเอ่ยจำได้ไหม ยี่สิบหกยี่สิบแปดนะครับผม ซึ่งตรงกับวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์นะครับซึ่งวันจันทร์ก็เป็นวันหยุดด้วยนะครับผมเนาะ อ่าเดี๋ยวมาทวนอีกรอบหนึ่งนะชื่อค่ายของเรามีชื่อว่าอะไรอ่านพร้อมกันหน่อยครับ Built in Christ นะครับ คิวเข้ามาเลย โอเคนะครับอขอสไลด์ถัดไปเลยครับผมเนาะ เดี๋ยวมาทวนอีกรอบนึงนะครับ Build in มีคนกดสไลด์ไหมครับ อ๋อ delay นะ delay ยังไม่ไปยังไม่ไป
ขณะที่รีเลย์ขอให้ทั้งสองท่านแสดงอะไรก็ได้
อ่านะครับผมสไลด์ต่อไปนะครับผม โอเคสไลด์ต่อไปนะครับผมเป็นข้อพระคัมภีร์ประจำค่าย ครั้งนี้ของเรานะครับเดี๋ยวเราอ่านพร้อมกันนะครับผม ฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นนะครับอยู่ในสองโครินธ์นะครับผม โอเคเอามาเลย มาเลยมาเลย ตื่นเต้นนะครับผมอ่า โอเค แล้วก็วัตถุประสงค์ของค่ายของเรานะครับในครั้งนี้เนาะวัตถุประสงค์ของค่ายนะครับ ก็คือหลังจากที่เราไปค่ายครั้งนี้เสร็จนะครับผมเนาะสิ่งที่เราหวังไว้ก็คือ สมาชิกนะครับผมจะมีชีวิตในพระคริสต์มากขึ้นนะครับ ทำสิ่งต่างๆในนามของพระเยซูให้เรามีความสนิทกับพระคริสต์มากขึ้นแล้วก็ วัตถุประสงค์อีกข้อหนึ่งก็คือ การประกาศนะครับผมเนาะซึ่งอันนี้เป็นธีมหลักของบทของเรานะครับ
ค่ะมีใครยังไม่ลงทะเบียนไหมคะ อันนี้เป็น คิว อาร์ code นะคะในการลงทะเบียนนะคะแล้วก็ ลงทะเบียนหรือว่าใครที่แบบว่าไม่สะดวกทางออนไลน์นะคะก็ลงกับพี่ฟางหรือว่าคุณเหมียวได้นะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะอัตราค่าค่ายนะคะผู้ใหญ่ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทแล้วก็เด็กหรือว่านักเรียนนักศึกษาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน นะคะสามารถโอนจ่ายได้นะคะที่ธนาคารหรือว่าจะจ่ายกับ ป้าเล็กก็ได้ค่ะ
ครับเพิ่มเติมนิดนึงนะครับอย่างที่ตอนเช้าที่ ที่ลุงปีได้บอกไปนะครับผมเนาะถ้าเกิดว่าใครนะครับที่แบบว่ามีปัญหาหรือว่า ในเรื่องของค่าใช้จ่ายไม่พร้อมนะสามารถ มาพูดคุยกับ ลุงปีหรืออาจารย์สยามได้นะครับผมเนาะไม่ต้องไม่ต้องกลัวนะครับผมนะไม่มีเงินก็ไปได้นะครับผมมีก็ไปได้นะครับเราจะไปกันหมดนะครับผม ครับผม อ่าแล้วก็ในค่ายเราก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับผมเนาะให้เราเตรียมใจนะครับเตรียมกายของเรานะฟิตไว้เดี๋ยวเราจะไปลุยด้วยกันนะครับผม กิจกรรมก็มีหลากหลายนะครับ โอเค โอเคนะครับผมแล้วก็เตรียมตัวเราจะถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์ด้วยกันนะครับผมเนาะ วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดกรกฎาคมนะครับผมใกล้เข้ามาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับผมก็ยังสามารถนะสมัครกันได้นะครับแต่ว่า
กรกฎาค่ะ
เสื้อนะครับถ้าเกิดว่าใครที่สมัครตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะไม่สามารถระบุไซส์เสื้อได้แล้วเพราะว่าตัวเสื้อน่ะได้ทำการสั่งไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ทันมันใช้เวลานานนะครับผมเนาะถ้าเกิดว่าใครที่สมัครตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเสื้อจะได้เป็นไซส์ L นะครับผมเนาะเป็นไซส์ L เป็น free size เลยนะครับผมจะไม่สามารถระบุได้แล้วนะครับโอเค โอเคสำหรับค่ายก็หมดเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็มีเพิ่มเติม นะครับผมเนาะสำหรับกิจกรรมที่เราจะไปจัดข้างใน อยากจะขอความอนุเคราะห์นะครับ ขอขวดครับผมไม่ใช่ขอตังค์นะขอขวดนะครับ ขอขวดหน่อยคือในในกิจกรรมเราจะ เรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้ขวดนะครับผมเนาะ ก็จะประมาณ
ขวดน้ำเปล่าใช่ค่ะประมาณ
อ่าใช่นะครับผม
ประมาณ เดี๋ยวขอยืมเอาให้ดู
เดี๋ยวเอามาเป็นตัวอย่างหน่อยครับอ่าแพงหน่อย
ประมาณนี้ไหม ประมาณนี้นะ
โอเคนะครับ
ประมาณไซส์นี้ค่ะ ไซส์นี้
ประมาณหกร้อยห้าสิบนะครับผมเนาะ
อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบละ
อันนี้เจ็ดร้อยอ่าเจ็ดร้อยก็ได้นะเจ็ดห้าก็ได้หกห้าก็ได้นะครับผมประมาณ
เจ็ดหกห้า อ่าประมาณนี้
เจ็ดบาทถึงสิบบาทนะครับผม อันนี้อยากจะขอนะถ้าเกิดว่าใครนะครับมีหรือว่าใครที่ซื้อดื่มแล้วนะครับผมเนาะก็สามารถเก็บไว้แล้วก็วันอาทิตย์เอามานะครับด้านล่างเราจะมีกล่องนะเป็นกล่องโฟมนี้นะสามารถเอามาใส่ได้จะเอาวางไว้ ตรงข้างๆประตูโบสถ์เลยนะครับผมเนาะใครเอามาสามารถเอามาวางไว้ได้นะเพราะว่าเราต้องการ จำนวนมากนะผมนะไม่จำกัดนะครับผมมีเท่าไหร่ก็เอามานะครับ
ใช่ค่ะ
โอเค <laughs> โอเคนะครับนะครับผมเนาะอ่าไม่จำเป็นนะครับผมนะว่าต้องเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะผมไม่จำเป็นต้องเป็นสิงห์อย่างเดียวนะครับผมอย่างอื่นก็ได้นะครับโอเค อันนี้ขอขวดนะครับผมเนาะ โอเคขอบคุณครับสำหรับการประกาศมีเท่านี้ครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคประกาศต่อโอเค ขอบคุณพระเจ้านะครับ ก็ เมื่อวานนะครับเมื่อไม่ใช่เมื่อเมื่อวันก่อนนะผมไป ผมขึ้นรถไฟฟ้านะครับ ผมจะไปแถวสายสีชมพูในไกลออกไปในเนี่ยแถว มายาลาบนะฮะ พอพนักงานเห็นหน้าผมเขาบอกว่า อายุถึงหกสิบหรือยัง <laughs> ผมเริ่มมีคำถามในใจรู้สึกว่าหรือว่าเราหน้าอ่อนหรือเราหน้าแก่ <laughs> แต่ผมก็ไม่รู้จุดประสงค์อะไรเลยเขาถามแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรเลย อายุถึงหกสิบหรือยังบอกว่ายังครับใกล้นะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคิดว่าถ้าหกสิบแล้วน่าจะลดราคาใช่ไหม ฟรีเหรอฮะโอ้โห ของของเราเข้าเข้าค่ายนี้หกสิบขึ้นนี่แพงกว่าอีกนะฮะก็บอกให้นะครับ โอเคนะขอบคุณพระเจ้านะนะครับวันนี้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับนะการ การเข้าค่ายครั้งนี้ก็ขอบคุณพระเจ้านะเมื่อวานเมื่อเช้าก็ได้คุยกับสตอมนิดนึงบอกว่าเขาจะไปแล้วก็น้องก็จะไปนี่นะก็ดีใจนะก็มีอธิษฐานเผื่อน้องฟิลเนี่ยอยากจะได้ไปแล้วก็เห็นหลายๆคนกำลังอยากจะไปก็ให้พี่น้องเราไปด้วยกันนะผมเชื่อว่าการไปครั้งเนี้ยเราจะได้รับสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆโดยเฉพาะยิ่งการประกาศเรื่องราวของพระเจ้าใช่ไหมที่จริงเดี๋ยวเนี่ยคุยกันน้องๆเมื่อวานว่าที่จริงเราขาด เราขาดบทเรายังขาดมือเบสนะฮะคนหนึ่งนะผู้ชายเราต้องการผู้ชายหรือใครมือเบสคนหนึ่งให้เราไปประกาศด้วยกันนะพี่น้องให้ให้ดูหน้าตาคนข้างๆหรือเราไปที่ไหนเราเจอคนที่หน้าตาน่าจะเหมาะกับมือเบสของเราไปประกาศเขาเลยนะพี่น้องนะให้เขารู้จักกับพระเจ้าอย่างเราเราต้องการมือเบสนะฮะพี่นะครับฮะ อย่างนั้นเหรอ เราไม่หาเหรอเอาขโมยลูกแก่เราไม่เอานะไม่เหมาะกับเรานะเราเอาใหม่เลยฮะเราไม่เอาฮะ ไม่ โอเค นะพี่น้องเราตั้งใจด้วยกันนะเราจะไปเรียนประกาศเราจะประกาศด้วยกันเชื่อว่าปีนี้เราจะมีคนเพิ่มนะฮะเราจะมีนักดนตรีอย่างเพียงพอนะฮะโอเคครับผม วันนี้เราขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ขอให้เราก็วันนี้คนที่เตรียมอาหารก็คือเป็นยายน้อยนะเป็น คิดถึงวันเกิดของน้องน้องลุกใช่ไหม ใช่ไหมอายุลุกอายุเท่าไหร่แล้วครับ ใช่ไหม สองขวบแล้วนะก็ happy birthday ลุกนะขอพระเจ้าอวยพรมากมายนะวันนี้ลุกเตรียมอาหารนะให้กับเรานะ อะไรนะ อ๋อข้าวเหนียวถั่วดำเลยเนี่ยข้าวเหนียวถั่วดำเลย อ๋อ โอ โอเคนะมีของหวานด้วยนะฮะโอเคมีอาหารและมีของหวานขอพระเจ้าอวยพรมากมายนะครับ โอเคพี่น้องขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องใจเรายืนขึ้นด้วยกันนะพี่น้องครับนะเราจะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพรและจากนั้นขอ จากสารโรจน์จะมาอธิษฐานขอพรจากพระเจ้าอีกครั้งครับผม สรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพร สรรเสริญพระเจ้า เหล่าประชากร สรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตร สรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน
พระบิดาเจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่ง ขอบพระคุณพระองค์สำหรับการทรงนำพาของพระองค์ ผ่านพ้นทั้งทุกเหตุการณ์ในชีวิต พระองค์สถิตอยู่ด้วย ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้มีสามัคคีธรรมในส่วนที่เหลือนั้นขอพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ประทาน กำลังสติปัญญาให้ค่ายนั้นจะมีผู้ที่เข้ามาร่วมจากทุกคนในคริสตจักรที่จะสามารถไปได้ขอพระองค์อวยพระพรสิ่งที่ขาดนั้นขอพระเจ้าทรงประทานการจัดเตรียมของพระองค์ขออวยพระพรสำหรับข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะมีกำลังขึ้นที่จะสามารถปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในทุกสถานการณ์ขอนำพาเราทั้งหลายที่จะมีกำลังขึ้นด้วยฤทธิเดชของพระองค์ให้ความรักของพระองค์ความห่วงใยของพระองค์ปรากฏในชีวิตของเราที่เราจะคิดถึงพี่น้องของเราทั้งอยู่ใกล้และไกลขอพระเจ้าอวยพระพรให้จิตใจเราห่วงใยด้วยความรักของพระองค์มอบเราทั้งหลายไว้กับพระองค์กราบทูลขอในพระนามพระเยซูเจ้า อาเมน ครับ
อาจารย์
ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมการนมัสการและคำเทศนาของคริสตจักรสันติสุขในพระคริสต์ในวันนี้ค่ะ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้รับพระพรและการเสริมกำลังที่มากล้นมาจากพระเจ้าค่ะ สำหรับท่านที่สนใจต้องการจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้น หรือต้องการคำอธิษฐานเผื่อ สามารถติดต่อคริสตจักรของเราผ่าน Facebook Fanpage คริสตจักรสันติสุขในพระคริสต์ หรือติดต่อคริสตจักรใกล้บ้านของท่านค่ะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านในตลอดสัปดาห์นี้ จนกว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ